สวัสดีค่ะ ฟรีสตูดิโอ สตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้ก็คือการแจก Wallet นะคะ การแจกแบบนี้มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังรอโอกาสหน้านะคะ แล้วก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องใหม่ที่นุชได้ทำขึ้น ลิงก์ช่องใหม่นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันนิดนึงนะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ หรือใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็เม้นมาบอกกันใต้คลิปนิดนึงนะคะ ช่องใหม่ช่องนี้นุชเพิ่งเริ่มทำครั้งแรก มันอาจจะตัดต่อไม่ไม่สวยเท่าไหร่ ไม่ลื่นหูลื่นตาเท่าไหร่ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็เม้นมาคุยกันใต้คลิปนิดนึงได้นะคะ อ่ะ การแจกแบบนี้ขอแจกอยู่ที่ สามสิบ วอละกัน จำนวนผู้ที่ได้รับก็คือ ยี่สิบแปด คน มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้านะคะ คลิปนี้มาแจก Wallet แล้วก็มาฝากช่องใหม่ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากด้วยนะคะ ลิงก์ทั้งสามช่อง อ๋อ ลิงก์ เออ ไม่ว่าจะเป็นช่องใหม่ แล้วก็ช่อง Money ออนไลน์ นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันนิดนึงนะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลานุชลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ